ความเ 4, พียรสพิเชษลมุเทศอาหารสวดเชี 4, วันที่19ธันวาคม2 5งพันสิวนเป็นวันที่28่ส วันที่19ธันวาคม2 5ง7เป็นวันที่28ิที่ข้าพเจ้านายพิเชษโมเทศขอถวายเสียงสดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแดกครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอทิคของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติเลยได้มีสมาธิสุจดจอดในอัคะระพิจณะในบทสวดอย่างตอ่อเนื่งเทีอน บทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตราคาชันตตเทวตาสัทธมัมมุนิราชสสุสนันตุสักขบมกรถังสักเคกาเมจารุเปคิริสิคาระะตาตเจจันทาริเควิมาเนทีเปราเทจักาเมตาโหนาคาหะเนมะเคหววะวัตถุมหิเคเตปุมหมาจายันตุเทวาชาราธารวิสมิยักะค,คันทัพพนาคา ทันตะสันิเกยังมุริวาระวัจนางสาธโทมิสุนันตุธรรมะสวนรณาคารอายามะทันตาธรรมะสวนรณาคารอายามะทันตาธรรมะสวนรณาคารอายามะทันตาบทที่สองบทสวดมรรคการะเจ้านาโมตัสสะภะคะวะโตอะะรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะะรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะะรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บริษัทบรส่วนไตสราคมพุทธังสารนังขจามิธรรมังสารนังขจามิสังฆังสารนังขจามิทุดะยมปีพุทธังสารนังขจามิทุดะยมปีธรรมังสารนังขจามิทุดะยมปีสังฆังสารนังขจามิตาติยมปีพุทธังสารนังขจามิตาติยมปีธรรมังสารนังขจามิ แตเดียรปีสังคังสานังกระามนี้บทสี่บทสวดสตรจาริยาคาถานทีเมสานังอัญญพุทธเมสานังวลังเอเตนะาสตวัชินโสติเมหุตุสัพปทานัตทีเมสานังอัญญ์ธรรมโมเมสานังวลังเอเตนะสจรวัชนโสติเมหุตุสัพปทานัตทีเมสานังอัญญ์สังคฆเมสานังวลังเอเตนะศสจรวัชนโสติเมหุตุสัพปทา บทที่ห้ามหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสพยังพระควาสกเกสูวิหารติกับล้วัตถุสมิงมหาวเนมะหาตาพิขุสกเกนะสัตทิงปัญจามาติหิพิขุส,ส,สาาเตหิสเิวานหันเตหิทัสหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปริตาโหติพระวันตังทัศนายะพิขุสังขจา อาณาโขจะทนนางสุทาวาสก,กายิคานางเทวานังอันตาโโหอ,ยอายางโขพวะสกีสุวิหารติกับแรวัตถุสมิงมหาวเนมหาหตาพิโุสังเคนะสิถิงปัญจมตเตหิพิโคสเตหิจะไปว่าดานเตหิท,านานต <c oughs> ทัสสิจโรกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปันตาโถติ พระกบันตังทัศนัยยาภิคุสังกัญจายันโนนะมยัมปิเยนะพระกวาเทนุปัสสังกะเวยามะอุปัสสกมิฏฐวะพระกวาตุสันติกิปัจเิกาคาถาพระสยามาติอันดะโคตาเทวตาสยถาปินามะพระวาปุริโสสมิธิตังวะพ่างภาษาเลยยะภาษาทิตังวะพ่างสมิเชยยะ เอวะมิวาสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควาโตปุระโตปัตุระหังสุอะรโคตาเทวตาภควาวันตังวิวาสทิตวาเอกมันตัอัทหังสุเอกมันตังธิตาโขเอกาเทวตาภควาโตสันติเกอ,อิมังคาสังอภาสี มหาสมโยปวานนสเมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมอิมังธรรมสวยังรักขิตาเยวะอราชิตาสังคติอนาคอะอราเทวตาภะควันโตสันติกิมังคาถังอภาสิสตาพิขโบสมาทหังสูงจิตตังอตโนอุชุกะมากังสุสารถิวะเนตานิคะเหตุว่าอินทิยานิรัคติปันธิตาติ อนาโหอราเทวตาภควโตสันิเกอิมังคาตาภาสีชิตวาคีนังสิตวับปาริกาอินทกีนังอวหัจจะมเนชาเตจารันิสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาตีอนาโหอราเทวตาภควโตสันิเกอิมังคาตาภาสีเยเกติบุทธังสนังคาตาเสนะเตคามิสันติอภายะภูมิปะหายะมารุสังเทหัง เอวะกายยังบริพุนเนสันติทิอัตโขพระขวาพิคุพิคูอามันเตซีเยภูเย็นนะพิคเวทัสาสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุติตถาคตังทัสสนัยยะพิคุสังกันจะเยปิเตพิคเวอเหสุอันติตามาทานักอรหันตโตสัมมาสัมพุทธ,ธา เอสัมป e an ีพระกัมันตานังเอตากรมายวะเทวตาสันนิปติตาเอทรงสยทธาปีไมห่งเอตาระหิเยปิเตภิกขเวพระวิสัตติอนาคตะมันทานังอนัหันโทสัมมาสาวุธาเตสัมปีพระกัมันตานังเอตากรมายวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสัตติสยทธาปีไมหังเอตาระหิอจิคีสามีภิกขเว เทวกายานังนามานิกิณิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทสิสมัมมิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสะทุกังนะมะสิกโาโดธาภาสิสมัมมิติเอวัมพันเตติโขเตรพิขู่พระกวาโตปัจารส,สุบมะว่าเอตัทโวจาสีโลกะมนุษย์ อัศมิยัตถภูมิมาทัสิตาเยสิตาเกนิคราลังฮิตาตาสมาฮิตาอุทูสีหาวัสสลีนาโลมะหังสาพิสาบุโนโอทาตมะนัสสสุทาวิปัสสนนัววิราปิโยวัจัะสติเจตวะวะนีกคบิณฑวัฒเวอตโตอมันติสัทธาสาวกเกศศาสเนนณติเทวพกายาพิกันนาติพินาถภิกขุโู ทจะอัตะกลงุตบาทุสักศาธนาได้สำปาตุนะหุยานังมนุสสนะทัศนังเอปเกสตมัตถะคงสังสัตตรสตเอเกสานะมนุสสนามัทสงสเปเกนตมัรถทัศุงี้ ยิส่าสภาผู nah e ้ดำเนินจัสภังอภิญญาญาภาวะกิตวานนัสจกุมารตโตอมันตยิสัตถาสาวะเกสัตเนะเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานณะภิกขโมเยโอหังยิสามิกิราหิอนุปุปปโสสัตตาสหัสวาวะี่ยค่ะมาค่ะเป็นดาวเทววอีกที่มณฑลชุติมนฑลวันนวันตโยยัสสติโนมุลทวนาภิกขมุงภิกขุนางสมิธิงวันัง ชาสาหัสยาหิมะวตาแย่ขานานันตะวันนิโนอิทิ่ันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัตยนิโนโมทัพวนาวิกรมุงพิโกนังสมิธิงวันังสาตาขิดาติชาสาหัสยาขานานัตตะวันนิโนอิทิ่ันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัตยนิโนโมทัพวนาวิกรมุงพิโกนังสมิธิงวันังเอเจเตโรสะชาสายาขานานัตตะวันนิโน อิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตติโนโมทัปนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวานังเวสสันมิตาปัญจสตายะขานันตาวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตติโนโมทัปนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวานังกุมพิโรราชาคาหิโกเวปุลละสะนิเวสนังพยโยนางสตาสหัสสังยะขานังปัย รูป,ปรสัสติคุมพิโรราชกาัิโกสโสปาคาสมิติวนังปุริมันจะทิสาราชา,าระตาะโทปัสสสติกันทพาปานังอธิปติมาราชายัสสติโสพุทธาปิตาสา,าวาห่วนะแต่มามหาภราอิทิมโตจุติมโต,ว,ตวันวันโตยัสสติโนโมทามานาพิฆมุงพิขพุขนางสมิติวน,น,นังถ้าขีนันจาทิสังราชาวิโรหตปัสสาสติ ุมานานาอธิปติมหาราชายัสติโสขุตตาปิตาสะพาโวอินทะนามามหาปลายที่มันโตยุติมันโตวันนวันโตยะสัตติโนโมทันานาิการมูพิขุนางสมิติวันนางปฏิมันจาที่สั่งราชาวิรูปขโปปัสสะสถิแยนางาันนางอธิปติมหาราชายัสสศิโสพุตตาปิตาสะพาวอินทะนามามหาปลายที่มันโตยุติมันโตวันนวันโตยสัตติโน โมทัพานาพิฆมุงพิขุนังสามิติวนานังอุตลันจากทิสังราชาไม่รู้กุเวโรตประสาสตรยังห,หนักงอธิปติมหาราชายสัตติโสพุทธาปิตาสาภาโวอินทนานามาม,ามหาภละอินทิมโตยุติมโตวันวนวันโตยสัตถิโนโมทัพานาพิฆมุงพิขุนังสามิติวนานัง คูริปัตที่สังทัศน์ทัศโทตัศนีเนนะวิรุปทะโกรตปชีเมนะวิรุปปะโขคุเมนตุตันตังทิสังจัตโนเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาทันทันละมานะถังสุวรรณีกาปิราวัฒเวทิสักมายาวิรุปทัสสะอาโควันจนิกาสถามายาคูเกนทุเวนทุวิทุจะวิตุโตสหะจันทโนกามเสโฉจะกินุมันดุนิมันุจ่า มานาโทอุปมัญญะจะเทวสุโตจะมาตาลีติตาเซโนจะคันทโพโภตาโราชาชาโนสาโพอคุปัญจสิโคเจวะทิมพะรุสุยาวัชสะเอเตจันเยจะราชาโนคันธัพมาสะราชุปีหมวดะบันดาพิกามุงพิขุนังสมิติวนังอธาคุณะอาหาคู่ะภาษานะคาพิสาราสะตัสสะกะกัมภัต สัตตาอาคูปายคาสหายาติภิยามุนาทตาณัฐจะอาคูนาคายาสัสสิโนเอราวันโนม,มานาโคโสภะคะสมิสิวนังเ <c oughs> ยนะคะราชีลชสาเชสาสาหาันติทิพาติสาป,ปักขิวิสุทธาจากักรโขเวหายา,ยาสเตวันะวันชาปตาจิตาสุปนัยสิเตส,สะระเบ พระอิรทศตานาคานาชานาบาสิสุปันโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวัจหิวัตวะหะยันตานาคารสุปนาสารนามากังสุพุทธังทิตาวชนะหัตถินะสบุตรทางอสตาสิตาพาธโดวะสะวรเสติอินธิมันโตจุดยาสารสินโกราระกันชามาพิสามามา อสุราภธานะเวกษาเวปจ,จิติสุจิติจาปาร,ราโทมะมุติสหสันจะปาลิพุตานังสัพเพเวโรจานามากาสันไยจาวาปาลิงเสืนังปหา,าหุพทธาภุปปาขบงสมะโยธานีพานธันเตพิขุนังสมิติวันันตปุจเทวาปะระวิจเตโชวโยตถาขบง วารุณนาะวารุณาเทวะสมบจจัดยะสัสสะสาหะเมตตาตระหนักกาอาคูเทวะยะสัติโนอฮาเลเตนะถากายาสเปนนานัตตะวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนัปันโตยะสัติโนุมณัปมาดาพิกะมุงพิกุนังสุมิติมานังเอ็นทูจ่เทวะสาลีจ่อาสมาจ่าทุเวยยมาจัาทัตโสปานิสัตเทวาจัาทัตมาคุปุระกิตาสุยะสุปานิ wrote, สัตเทวะสุยะมาคุปุระกิตา นักขัตตานี้ผุนักธิวะอัคูมันทะพะลาหากาวสุนังวาสโบเสโถสังโคปะคะบุรินทโถตัสติเตสะสะกายาสะเพนะนะตะวานิโนอิทิมันโตยุทธิมันโตวันวันโตยัสติโนมุทัปณาภิกขมุงภิกขูนางสมิติวนังอาทาคูสาภูเทวะชลามัคขิ สิขาเรวะสิทากาจะโรจาจะอุมาปุพานิพาสสีโนวารุณาสหธรรมอัจฉุตาจาริทกกาสุเลยะนุทิราอาคูวาสวะเนสีโนทัศเตเตทากกยาสเปนะนันตานิโนอินทิมันโตโยติมันโตวันนบันโตโยสัตินโนมูณาปปนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังสมาณะมหาสมาณามนุสย์มนุษ สุตมะกีตาปทุสิกาอาคุมอาคุมโนปทุสิกาอาถากูหานายโยเลวานีจะโดยตะวาสิโนปันคาบามาปรนคาคูเรวาสัตยะสันสิโนทเศเตนะทากายาสเปนานันต์มานันตาวินโนอิทิมันโตชติมันโตวันะวันโตยะสันสิโนโอทามานาภิกขุภิกขุยังสบิทิยังสุกกาอารมหาอนัมอาคุเวีหานาสาสห โอทาตะไคหาบาบุกหาโคเทวาวิจักขณาสถานมัตตาหานักธามิสกาจายาสินโนธานะยังอาคาปจชนโนโยทิสาภิวัสติทัสศตีทัสทากยาสเปนนะนัตวายโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนบันโตยาสานโนมุทามนาพิกบงภิกหุดังสมิติวันังเคมียาตุสิตายามากันธการจายาสานิโน ลำมพิตา迦ลมัสิธาโชตินมาจารัสวานิมมานะตีนออาคูอาทาคูปนันนิมิตาสัตเทถ้าทากายาสเปนะนัตะวานิโนอิสิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตจิโนมุธัมมนาภิกขะมุงภิกขุนังสมิติงวันังสัตเทถเทวานิกายาสเปนะนัตตะวานิโนนามันวายเนะอาคันโฉเยจันเยสัตติสาสหะปะพุทธะ ชาติมัชกิลังโอคตินะมะนาสว่างทักเขโมคัตระนักังชันทังวะอาสิตาธิตังสุพรามาปรมาโตจ่าพุทธายทิมัตโตสหะสังกวาโนติโสจ่าโสปะคะสมิติวเนิงสัพพามสหัสัพพามะโรคานังมหาพรมาทิพิถิแติอุปะปันโนชุติปันโตเพิ่มากายโยยะสัติโส ท้าเศรษฐาอิสระอาคูปเจกะวัสวัตติโนเตสัจมัจโตอาคาหาทิโตปริวาริโตเทชาสภอภิกขินเตสินเทเทวสปามเกมารัสเสนาภิกามีปัสสะการทัะมานียังเอธะขันทะทะพันทะถาลักษณะพันธะ ปัตโกสมันตาปริวาเดธามาโมวุจิตาโกจินังอิทธิตาธามหาเสนโนกันหาเสนังอาเปส์ยิมานินาตะละมาจะสรังการวานะเพระวังยะถาพะบุษโกเมโขทานัญโตสวิชุโกรัฐาสอปัจจุธาวัติหังกุโธหะ พระเจากสภากาพิลาภพระวิคดวาณากุมาตตโตอมันตยิสัตถะสาวกเกศาเทนเตมาณเสนาพิกันตาเตวิชานธาพิคโวเตจอาตธปรมะกะโนสุตบาพุสสะสาวนังวิตาราเคหิปากามุงในสังรปอิจยุงสภเวชตาสังฆามายาติตายัสสิโนโอสัติสาพุธิสาวกเกศาเนสุตาติ คนที่หกธรรมจักรกับป่าปตนาสูตรเอวเมสุตังเอกังสาวยังญภคว่าปารานสียังวิหารตีอิสิปัะเนมิถาเยตาตะโขภคว่าปัญจวัคคีพิโคอมันเตสีเทวเมีพิฆเวอันตาปะพัสทิตินะนะเสวิตาพายูใจยังกาเกสุกามะสุขันลิกานุโยโยอินุขมโมปุถุชนิโกอนันโยอนันทาศนิโตโยจะอย่างอัตตีระมหานุโยโคลทุโข อนัติโยอนัตะอนัตถะสันนิโทเอติเดพิกเวอุติอันติอนุอนุปปัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณังก็ไดอุปาสมายะปิญญาสัมปทายะนิพพานยาสังวรติก็นำมาจักาพิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธา คุกรณีานะกกรณีอุปสมัยญาภิญญาสัมโพธญานิพาญาสังวัตติอายะเม่ว่าเยาวะฐันยิโกมะโคสยอริทังสมาธิที่สมาสกโปสมาวาจาสมากมันโตสมาชิโวสุมมาวันโมสมารถติตรรมธรรมทิอายังโหษาปิเวมัชยิมาปิปทาตาถากระเทนะภิสัมพุทธาตะคุกรณีอนะกันณี ญาณะกรณีอุปสมายะอภินัยยะสัมปทายะนิพนัยยะสังวัตติอีทางโขปนัณพิฆเวทุกขะทุกขังอนิสัตจังชาติปีทุกขะชาดาปีทุกขะวานันปีทุกขังโสกะปริเรวะทุกขะโทนุมะการสมัยะเขาปีทุกขะอปิเยหิสัพพโยโขโยโขปีเยหิวิปโยโขโยโขยามิจัดนะ ลัพธิตาบิทุกขาสักขิเตน,นะปัจจุป,ปาทาน,นะขัตถะทุกขา จังโขปนะพิกเวทุกขะสมุทโยอริสัจจังอายังตัณหาโนภาวิกานันทฏฐีรานันทิราคะสหคตาตตาตตตตาตตาตตาพินันทินีเสยยะทีรางอามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอีจังโขปนะพิกเวทุกขะนิโรธโทอริสัจจังโยตัสาเยวะตานายะอสิสะวิราคะนิโรธโทจัโขปนิสปฏินิ สักโขโติอนารโยอินังโหปนะพิกเวทุการิโนทักามีปฏิปทาอริยสัจอริยเววะอริยโอะตักิโกพระโคสยรินังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปูสัมมาวาจาสัมมากัรมโตสัมมาจิโมสัมมาวิมุสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริสัจจันติเมผิกาเวภูเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจะคุรัปยะดัง อุตตมที่ปัญญาอุตตมะทิวิชาอุตามทีนโลโก้อุตทิตั้งโขไว่ทังทุกขังอริสสัจังปฏิเนยานติเมพิกเวปุเพอรุสุตเตสุอามีสุจากขุงอุตตมิทีนังอุตตาทปัญญาอุตามิวิชาอุตาทโลโกอุตทตั้งโขไว่ังทุกขังอริสสจังเวิยาตันติเมพิกเวปุเพอนุสุตเสสุอามสุจากขุมอุตตาทนังอุตตาทีปัญญาอุตามวิชาอุตามทโลโกอุต อิทางทุกการสมุทัยโยอริสัตย์จางติเมพิฆเวปุเพอนุสตสุตเมสุจะขู่นับไปยานทางอุปาณิปัญญาสุตปาณิวิชาอุปาณิยาลโกสุปาธิสังโขเปริทังทุกขะสมุทัยโยอิสัตย์จางมหาตัปานิเมพิฆเวปุเพยอนุสตสุตามมสุจะขู่นภบไิยานทางอุตปาณิปัญญาสุตปาณิวิชาอุปาณิยาลโกสปาธิสังโขเปนทางทุกขะสมุทโย อานิยัตจาวีนันติเมพิกาพิกาเวบุพเพอนุสุตเตสุธรรมสุจักขุปปัฏฐานที่าณอนุปปานิปปันญาอุปปาทิวิจารอุปปานญาโลโกอุปปันิอิตังตุกขานิโรธอะริสัจจานติเมพิกาเวปุพเพอนุสุตเตสุธรรมสุ จักขุมุตปาณิยานางมุตปาณิปัญญาตุปาธิพิชาตุปาธิอโลโกตุปาธิตังโคไปที่ทางทุขะอิโนโทอริสัจจันตังสันติกาตปบพันธิเมพิโกไปปูเพย์อนุสุเตสุทเมโทจักขุมุตปาณิยานางมุตปาณิปัญญาตุปาธิวิชาตุปาธิอโลโกตุปาธิตังโคไปที่ทางทุขะอิโนโทอริสัจจันงสันติกาตปบพันธิเมพิโกไปปูเพย์อนุสุเตสุ สมัสุดจะคงสุปาริยานังอุปาริปัญญาอุปาริวิชาอุปาริยารกฏอุปาริอิทังทุกขการิโรธามินิปฏิปทาอริสัจจันติเมพิเเวปุเภอนรุสุเทสุตัมเปสุจะคงอุปาริยานังอุปาริปัญญาอุปาริปัอุปาริวิชาอุปาริยารกฏอุปาริสังโขปริทังทุกข์กาิโรทคามินิปฏิปทาอริสัจจังภาเวตปฏิเมพิเเวบุเพ อนนสุทรเถรุธรรมสุจากขงุญาธิญาณังุตปาิปัญญาคุตปาธิวิชาคุปาญิรรถโกคตปาธิสังโฆไปสังตุขะติโลท้าขามีปฏิปทาในสัจจังภาวิอันติมีพิเภกปโภเพอนุสุรเถสุททรเมสุจากขุคุตปาธิญาณังตปาิปัญญาคุตปาธิวิชาคุนปาธิรรถโกคุตปาธิ ยัวักกีวะจะแมพิฆเวอีเมสุจะตูตูไอเนสัตเจสุเอวันตีปริวัตถังทวารทัศการหลักยถาภูตังยานันท์สันนังนะสุวิสุดทางอัลุสิเณวะดาวาหังพิฆเวสัตเทวะเกโลเกสัมมาตะเกสัพพะมะเกสัสนามะนัพรามณิยาปัญญาสัตเทวะนุสัยยะอนุตังสมัสสมุทิอภิสัมพุทโธปัญญาสิงห์โตจะโขมีมพิฆเวอีเมสุจะตูตู อเยสัสเจสุเอวันติปริบัติทางทวาทัสสาการัเยถาภูตังญานัสสานังสุวิสตังอโหสิยะอัตถาหังปิกเวสเทวะเโกโลเกส,สมาสสมมนะเกส,าส,าส,าสาัปละมเกสัสะมนะพระมณิยะปัญญาสเทวะมนุสสยยะอนุตัลังสัมมาสัพพิอัพพิสัพพุทโธปัญญาสิงยานันจา,นามณีทัศน์แสดงอุตปาทิอกุปาเมวุติ อายะมันธิมาชาตินาทิดานิผูณพระบติอิทัาโวจะพระคบาอัตตบนาปัญจวัคคียาภิควะพระคว่าโตพาสิตังภิณังถุยมาสมิงจะมาเนวุอยากะนนตัสมิงพิญญาพิญะมานิยัตสมาโตคนทันยัตสัตวิราชวิตตะมาหลังธรรมะจกขุงนาที่ยังฤิธิสมุตทยะ ธรรมสัพพันธ์นังนี้โรทาธรรมวันติเพราะว่มมาทิเตจพระว่าธรรมะจเกภูมิมาเทวะสัตตมุสเวสุงเอตรรมกัปตาปาณนัสยังอิสิปันีมิคาถาเกอยรูปาทาหลังธรรมะจากกลางภวัตติตังอปัปปะเทวติยังสมณีนะว่าพรามณีนะวะเทเมนะวะมาเลยนะว่าพรามุณามาเกนะสิวานุกัตมินติภูมานังเทวานัง สัตตังุตตะชาตุมาราชการเทวาสัตตังรุตสเปสุงชาตุมาราชการนางเทวานังสัตตังรุตตวาตาวติสาเทวาสัตตัรุตสเปสุงตาวัิสานังเทวานังสัตตังรุตตวายามาเทวาสัตตงรุตสเปสุงยะมานางเทวานังสัตตังรุตตวาตุตตาเทวาสัตตุรุตเปสุง ทุสีตนางเทวนางสัตตังสุตวานิมานราตีเทวาสัตบเบสุงิมานราตนาเทวนังสัตังสุตวาปานันมิตทวะสวัตตีเทวาสัตบุญสเบสูงปานันมิตทวะสวัตตินางเทวนางสัตตังสุตวาพระมากายเอาเทวาสัตบุสเบสูงเอตัมภควตาปานยองอิสิปนเเป็นปนันนีมีรไทยอนราธรรมจักรปวัตทิังอภะิวติยัง สัมเนนนาวะปรามเนนนาวะเทวินนามาเลนนาวะปรามุนาวากินาจิวาโรกสมิติอิติหะเตนะคานินะเตนะโมหุเตนะยาวะพระมโรุกะสัตถุปภุสัตถคันจิอัยยะจัตสัสสะหัสีโลกะธาตุสังกปิสัมปาคัมมีสังปาคัมมีทีปอามโนจะอรลุโอภสุโตเกปารุณะหุสิอติกาเมมะ เทวันังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังคุทานัสิอัญญาสิวัฏโภควันโยอัญญาสิวัฏโขควันทานโยติอิติจังอายัสมาโตคุณทานยัสะอัญญาคุณทานโยเทวะนามัโอสิติ